ตอนที่แปด การแข่งขันรอบแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้น นะรุ่นพี่ทางนี้เลยครับ ทำไมถึงเลือกที่นั่งในมุมแบบนี้ฮะ โอ้ ขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ อะไรเหรอครับ คุณรู้จักเหรอ เปล่า เธอแค่ดูคลับคล้ายคลับคลากับใครบางคนน่ะ แล้วรายละเอียดการแข่งขันรอบแรกล่ะเป็นยังไงบ้าง รอบแรกเป็นการแข่งขันตะลุยวงกตดันเจี้ยนครับ ห้ามทำร้ายนักเรียนคนอื่น และข้อกำหนดที่มีแค่ต้องหนีจากเขาวงกตให้ได้ ไม่มีอย่างอื่นแล้วครับ การค้นหาเส้นทางก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ฮันเตอร์ต้องมีนี่นะ หรือว่าพวกเขาจะทดสอบสัญชาตญาณนักล่า ถ้าเป็นการแข่งขันในลีกระดับต่ำสุด พวกเขาก็จะทำให้มันเป็นเขาวงกตง่ายๆ จะเรียกว่าแล้วแต่ดวงได้ไหมนะ มันเป็นแนวโน้มว่าจะมีมอนสเตอร์อยู่ภายในเขาวงกต และการล่ามอนสเตอร์จะช่วยในการหลบหนีจากเขาวงกตได้ มันอาจจะให้คำแนะนำหรือรวบรวมสิ่งต่างๆที่สามารถช่วยในการหลบหนีได้ นี่อาจเป็นความพยายามที่จะทดสอบทักษะที่สำคัญที่สุดในการตะลุยดันเจี้ยนของเหล่าฮันเตอร์เลยก็ได้ แถมนักเรียนที่เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้เองก็ต่างมีฝีมือกันนี่ อ่ะรุ่นพี่ดูเด็กคนนั้นสิ ฝีมือเขาใช้ได้เลยนะ ว้าว เยี่ยม การเคลื่อนไหวแบบนั้นเป็นของนักเรียนได้ไงนะ เขาน่าจะไปเลเวลอื่นได้แล้วนะ แม้แต่คนนอกอย่างผมยังบอกได้เลยว่าเขาน่าทึ่งแค่ไหน เขาเป็นใครเหรอ ลีจุนฮวาน ใช่แล้ว นายสามารถพูดได้เลยว่าเขาจะได้เป็นผู้ชนะในการแข่งขันนี้แน่ ลีจุนฮวาน ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ เอ๊ะ ฉันว่าฉันเคยเห็นเธอที่ไหนนะมาก่อน โอ๊ะ อะไรนะ ไม่ ฉันจะถูกจับได้ว่าเป็นหลานสาวของเซียนดาบไม่ได้เด็ดขาด ไม่งั้นฉันอยู่ที่นี่อย่างสงบไม่ได้แน่ๆ สงสัยจริงๆว่าคุณซอจุนมัวทำอะไรอยู่ อย่างที่คิด พวกเขาทำให้เราไม่สามารถทะลุกำแพงออกไปได้ โอเค งั้นก็มีแต่ต้องใช้เส้นทางปกติแหละนะ ถ้ารู้ว่ามีอะไรแบบนี้ด้วย ฉันจะลองตรวจสอบดูว่าบัตรผ่านฟรีกับคลาสบรรยายของเทเซลุสได้หรือเปล่า ดูเหมือนพระเอกจะจับไปที่กำแพงนะครับ ถ้าใช้พลังยกภูเขาสักสองครั้งก็คงทำลายกำแพงนี้ได้ เลเซอุส ฮีโร่จากลีดโรมัน ผู้สังหารมิโนทอร์ และหลบหนีจากเขาวงกตไป เราอาจจะได้เรียนรู้เคล็ดลับการหนีจากเขาวงกตบ้าง มีทางแยกสามทาง ถ้าฉันปฏิบัติตามกฎพื้นฐานในการหนีจากเขาวงกต อย่างการเอามือวางไว้บนกำแพงข้างหนึ่ง แล้วเดินไปตามทางนั้น ก็จะถึงทางออกในที่สุด แต่ปัญหาคือคำว่าท้ายที่สุด ไปทางซ้ายแบบนี้ เหมือนพระเอกจะงงนะครับ อะไรน่ะ ความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้นี่ ไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไร และไม่รู้ว่าทำไม แทนที่จะเป็นทางซ้ายที่คิดจะไปในตอนแรก ฉันกลับคิดว่าควรจะเป็นทางตรงกันข้ามแทน นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณสัมผัสที่หกของชิรอนบอก ดูเหมือนพระเอกจะคิดหนักเลยนะครับ อ่า ไม่รู้แล้ว เชื่อสัญชาตญาณก็แล้วกัน อัตราการบรรยายของชิรอนคืบหน้า สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราการบรรยายของพระพุทธเจ้า หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราการบรรยายของเซียงฮวี่ สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แปลกจังแฮะ นักเรียนโจ ซุงมินถูกคัดออก ฉันได้ยินเสียงประกาศแบบนี้มาสักระยะแล้ว ดูเหมือนนักเรียนอื่นๆจะพบกับสัตว์ประหลาดและมีการต่อสู้กัน แต่ทำไมรอบๆตัวฉันถึงไม่มีอะไรเลย สัญชาตญาณของฉันหลีกเลี่ยงมอนสเตอร์ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ หมายความว่าถ้าไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะเรียนรู้การเปลี่ยนแปลง ฉันจะเห็นอนาคตได้เหรอ เช่นการเห็นการโจมตีของอีกฝ่ายล่วงหน้าสามวินาทีหรืออะไรแบบนั้น พี่ ภาพลวงตาสินะไม่จริงหรอกน่า ระวังด้วยนะครับ เมื่อกี้น่ะได้ยินใช่ไหม เราไม่รู้ว่าจะมีมอนสเตอร์โผล่ออกมาเมื่อไหร่ ใช่ๆ ฉันรู้ ฉันรู้ ถึงจะไม่ได้เจอมอนสเตอร์อะไรเลย แต่เราก็เจอคน พอคิดเมื่อกี้ถ้าไปทางขวาหมอนี่อาจจะอยู่ทางนั้น พี่ครับ ทำไมถึงมาทางนั้นล่ะ แต่พี่เดินมาแบบมั่นใจตลอดทางเลยนี่ น่าจะรู้อะไรสินะครับ เปล่า ฉันแค่เดินมาตามความรู้สึกน่ะ ไม่จริงน่า เดินตามความรู้สึกนี่เขาวงกตจะเป็นปัญหานะครับ ผมรู้วิธีหนี เพราะงั้นจากนี้ไปผมจะนำเอง คุณรู้จักวิธีมือซ้ายมือขวาหรือเปล่า ถ้าเดินตามกำแพงด้วยซ้ายต่อไป แม้จะเป็นเขาวงกตที่ซับซ้อนก็แก้ง่ายๆเลยนะ มันใช้เวลานานเกินไป ฉันจะไปตามความรู้สึก นายคิดจะใช้เวลานานขนาดไหนเนี่ย หา แบบนั้นพี่ต้องหลงทางแน่ งั้นก็แยกกัน ไม่สิ นายจะตามมาฉันทำไมก่อน นั่นเพราะเราเป็นสหายที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน อะไรนะ อา ก็คือ ผมมาเข้าร่วมด้วยตัวผมเองน่ะ จากที่ผมเห็นพี่เองก็มาคนเดียวใช่มั้ยล่ะ นั่นคือเหตุผลที่นายมาคุยกับฉันในห้องพักสินะ ผมคิดว่าคนอ่อนแออย่างเราควรรวมพลังไว้ดีกว่าไหม อ่อนแอ ฉัน เอ่อ ฉันคิดว่าภายนอกฉันก็ไม่ได้ดูเป็นแบบนั้นนะ ในเมื่อพี่พยายามอย่างหนักเพียงลำพัง ผมก็เลยอยากละเว้นไว้แล้วแสดงให้พี่เห็นถึงความน่าตื่นเต้น ธรรมดาน่ารักไหม นี่น้องสาวผมเอง อ่า โอเค ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอเป็นใคร แต่ก็น่ารักดี งั้นขอตัวไปก่อนล่ะ ฉันก็ชอบการพบปะนะ แต่อย่าเจอกันอีกดีกว่า อ่า เดี๋ยวรอก่อนไม่นะ เขาติดหนึบเลย ถ้าคนอย่างเราอยากหนีก็ต้องรวบรวมพลังสิ อย่ามาทำแบบนี้เลย ไปด้วยกันเถอะ เค ถ้านายเป็นคนผู้ตื่นพลังจริงๆ นายจะไม่กลัวที่จะอยู่ในที่แบบนี้คนเดียวเลย นายยังเด็กเกินไปสินะ มันอันตรายที่จะไปคนเดียวนะครับ เขาอาจจะพูดมากไปหน่อย แต่เขาช่วยอธิบายบางอย่างในห้องพัก แต่ถ้าอย่างนั้นไม่ว่าจะอายุน้อยแค่ไหน ถ้าเขาเข้าร่วมการแข่งขัน เขาก็คือคู่แข่ง นายพูดว่าอยู่คนเดียว แต่นายมีน้องสาวกับแม่มาให้กำลังใจหรือเปล่าล่ะ อ่า เอ่อ พ่อแม่ผมเสียไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่น้องสาว เวรละ เราบอกเขาไปโดยไม่ทันคิด บรรยากาศจะแย่ลงหรือเปล่านะ ปากเสียจริงๆ อา เออ อา ขอโทษครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนานแล้วน่ะ ผมแค่จะบอกว่ามีแค่น้องสาวที่มาดูผมที่นี่ นายคือสหายที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ขอโทษ เอาล่ะ งั้นก็ตามฉันมา เอาที่นายสบายใจเลย แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเงินรางวัลชนะเลิศจะต้องเป็นของฉัน ออกจากที่นี่เราไม่ใช่ทีม ดูเหมือนเขาจะสงสัยนะครับ พี่ครับ ไปด้วยกันสิ นี่มัน จะไปไหนกันล่ะเนี่ย นายพูดก่อนเองนะว่าจะตาม ไปด้วยกันสิ ผมเข้าใจแล้ว แต่รีบเดินไปตามใจแบบนั้นไม่ได้นะครับ อะไรกัน เอาจริงเหรอ เขาไม่ลังเลเลย เขามั่นใจมากว่าทางที่เขาเดินไปถูกต้องโดยไม่คิดอะไรทั้งนั้น ราวกับว่าเขารู้ทางจริงๆเลย ก็ได้ ไม่มีทางอื่นแล้วนี่ อา ทางตันฉันว่าแล้ว ซอจุนที่นี่เหรอ ทำอะไรน่ะ หา ผู้หนีรอดจากเขาวงกตเป็นคนแรกปรากฏตัวแล้ว เวลาในการบุกตะลุย ยี่สิบเจ็ดนาที สิบสองวินาที ทำลายสถิติเวลา หนึ่งชั่วโมง สี่นาที สามสิบสี่วินาที สถิติใหม่ เอ่อ เอ๋ อะไรนะ มีคนผ่านออกมาไม่จริงน่า ใครน่ะ ลีจุนฮวาน แต่ลีจุนฮวานกำลังต่อสู้อยู่ในช่องกลางนะ งั้นใครล่ะ เดี๋ยวนั่นมัน ซอง ซอง คุณพี่ซอจุน อะไรกัน คะแนนประสบการณ์ของฉัน จบด้วยการไม่เจอมอนสเตอร์เลยนี่นะ